แผ่นดินไหวนะคะหลังจากเกิดแผ่นดินไหว สี่จุดสาม ริกเตอร์ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 16 เมษายนมีหลายคนก็เป็นกังวลนะคะต่อสถานการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ในประเทศไทยที่มีทั้งหมด
ค่ะ
สิบสาม รอยเลื่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดที่มีความเสี่ยงไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะคะภาคเหนือก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะทางด้านของนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนแม่จันแม่อิงและรอยเลื่อนแม่ทาหลังสำรวจพบว่ามีอาคารสูงกว่าร้อยละเก้าสิบในสถานศึกษาหลายแห่งไม่ได้มาตรฐานนะคะขณะที่เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งก็สร้างความกังวลในการดูแลโบราณสถานที่เคยเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้ค่ะ พระสงฆ์วัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านตรวจสอบรอบพระวิหารหลวงและพระธาตุแช่แห้งอายุเกือบเจ็ดร้อยปีที่เคยได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางในประเทศลาวเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเพราะเกรงว่าโบราณสถานจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นหลายครั้งในระยะนี้ และยังมีอีกหลายพื้นที่ในภาคเหนือนะคะที่ต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายเพราะว่านอกจากจะอยู่บนรอยเลื่อนแม่จันแล้วยังอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นรอยเลื่อนน้ำมาของพม่าซึ่งได้รับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวบ่อยครั้งทำให้ทางจังหวัดต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาทั้งการวิธีเอาตัวรอดจากเหตุแผ่นดินไหวซ้อมแผนอพยพเตรียมทีมกู้ภัยและควบคุมการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนให้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนเพื่อลดความสูญเสีย ขณะที่นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยนะคะว่าแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดเก้า ริกเตอร์ที่เกิดขึ้นที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียไม่น่าส่งผลกระทบต่อรอยเลื่อนในภาคเหนือแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเฝ้าระวังเพราะหากเกิดขึ้นในประเทศไทยเพียงแค่ ห้าถึงหก ริกเตอร์ก็ถือว่าอันตรายแล้วเนื่องจากมีทั้งรอยเลื่อนแม่จันแม่อิงและรอยเลื่อนแม่ทาที่ครอบคลุมจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และลำพูนโดยเฉพาะในเชียงใหม่ที่สำรวจพบว่าอาคารสูงในสถานศึกษาหลายแห่งไม่ได้มาตรฐานถึงร้อยละเก้าสิบ
จุดที่ผมเป็นห่วงทางเหนือเนี่ยก็คือ อาคารเรียนอะไรพวกนี้ครับ ที่นักเรียน อยู่กันเป็นร้อยๆคนแล้วก็ ผลการวิจัยก็พบว่าอาคารเห็น ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ได้มาตรฐาน ตรงนี้น่าเป็นห่วง
คณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังแสดงความเป็นห่วงรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ที่ครอบคลุมจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีเนื่องจากเขื่อนศรีนครินทร์สร้างคล่อมแม่น้ำ